ไทยทีวีสีช่องสาม Mindsatwork
บันทึกกรรม
ผมกำลังจะตาย ตายทั้งๆที่ยังไม่เคยรู้เลยว่า ความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไง บางคนบอกว่าความสุขคือการที่ได้เห็นคนที่เรารักยิ้มได้ ผมรักน้องและยายในทุกๆวันที่ผมยังมีลมหายใจ มันเหมือนเป็นของขวัญ ที่ทำให้ผม ผ่านความยากลำบากไปได้ แต่ผมยังอยากได้ของขวัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ได้เห็นรอยยิ้มของแม่ และได้กอดแม่อีกสักครั้ง
แม่ แม่เราไปไหนโอ๊ย ไม่เอายิ้มสิ ปีใหม่แม่จะกลับมานะป้องนะ ป้องจะต้องดูแลน้องแทนแม่ ได้ไหม
ได้ครับ ผมสัญญา
เก่งมากลูก ป้องต้องเป็นเด็กดีนะครับ ถ้าป้องเป็นเด็กดี พระจะคุ้มครองลูกแทนแม่ แม่จะรีบกลับมา
แม่สัญญานะครับ ปีใหม่นะครับแม่
แม่ได้กลับมานะครับ
ขอวงแกล้งน้อง
น้องอะไรแกล้งพ่อโป้งไปเช้าแล้ว ชวนจ๋าไปอาบน้ำ
ยายจ๋ายายจ๋า
อืมยังมืดอยู่แต่ยังไม่ขันเลย
ยายจ๋าก็ลืมตามาสิจะได้สว่าง
เสร็จละ
ทุกทีเลยพ่อโป้นี่มันเปียหรือหางหมาเนี่ย
อืมอยู่บนหัวหมาก็น่าจะหางหมาละมั้ง ยายจ๋า ข้าวกลางวันน่ะอยู่ในตู้นะถ้าหิวก็ออกมากิน
เออรู้รู้รู้
รู้ว่าอะไรจ๊ะยายจ๋า
รู้ว่าข้าวกลางวันน่ะอยู่ในตู้แล้วแต่ข้าวเช้าอ่ะ ไม่รู้อยู่ที่ไหนจะได้กินสักที หิวละ
เอา ยายจ๋าเดี๋ยวเย็นๆโป้งกลับมานะจ๊ะ
ไปไหนกันเนี่ย
เอาก็ไปทำงานสิจ๊ะยายจ๋าถามทุกวันเลย
ตัวเล็กตัวน้อยจะต้องไปทำงานทำไมกัน พ่อแกน่ะเขามีสมบัติเยอะไปไปขอพ่อสิ
พ่อตายไปตั้งนานแล้วจ้ะยายจ๋า
เอ้า ตายสักเมื่อไหร่อ่ะ
เอาจะไปไหนยายจ๋า
จะไปงานศพละสิแหม มีงานก็ไม่บอก
งั้นไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ไปไป ไป
เอาไปตรงนี้ หวัดดีลูก โป้งชามหลังบ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะวันนี้รีบไปล้างเร็วๆเข้าลูกไป ไปตรงนู้น
โหหิวนะเนี่ย
ทนหน่อยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้กิน
เจ๊กั้งนี่ชอบสั่งเนาะถ้ารวยเมื่อไหร่จะไม่มาล้างจานให้เลย
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมารวย
สมบัติพ่อที่ยายบอกไง
ฝัน พ่อแกสองคน ก็เป็นแค่กรรมกรกระจอกกระจอก ตกนั่งร้านตายตั้งนานแล้วจะเอาสมบัติอะไรมาให้ และไอ้ที่ทำงานช้าๆเนี่ย คิดจะกินแรงคนอื่นเหรอ อุ้ยขอโทษ ฮะ ลูกครึ่งเลยเหรอ อืมงั้นกูอยู่เชลซีห้าร้อยแล้วกัน ไงโป้ เหนื่อยวะ
กลัวมันเหนื่อยอ่ะก็มาช่วยเก็บร้านสิกินแรงอยู่นั่นแหละ
ปากดี เดี๋ยวก็เจอปากตบปากซะหรอก เฮ้ยโป้ง เล่นบอลด้วยกันปะ เงินดีนะเว้ยแถมไม่เหนื่อยด้วย
ถ้าเงินดี แล้วทำไมพี่แป๊ะต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟนี้ด้วยล่ะ
อ้าว ย้อนกูอีก คนสาวหวังดีนะเนี่ย
จ้า
ขอบคุณครับ
โป้งเข้ามาสิเร็วมาเร็ว อ่ะนี่ของเรา งง ไม่รู้จักแบงค์ร้อยเหรอ
มันเกินครับเจ๊
เอานะเจ๊ให้ทิปน้องก็แล้วกันเพราะวันนี้เราล้างชามเก่งมากรู้ไหมอ่ะไป
ขอบคุณค่ะ
เราเนี่ยขี้เกรงใจเหมือนพ่อเราไม่มีผิดเลยรู้ไหมโป้งแต่น่าเสียดายนะพ่อตายไวไปหน่อยนึง เอ้คนดีๆทำไมตายไวไวคนชั่วเสียกลับอยู่โลกเต็มไปหมด เจ๊จะบอกให้นะ ถ้าพ่อเรายังมีชีวิตอยู่นะพ่อเรากับเจ๊อะเป็นแฟนกันแน่นอน
ไก่โชคดีโชคดีที่พ่อได้กับแม่น่ะ
อืมเจ๊พูดหมายถึงเราสองคนจะได้สบายเถียงเอาเอากลับบ้านไปทานบ้าน
ขอบคุณค่ะ
จ้าพรุ่งนี้อย่ามาสายนะ
สวัสดีค่ะ
จุงน้องข้ามถนนดีๆล่ะ
ปีหน้าก้อยก็ต้องเรียนแล้วนะ
งั้นพ่อโป้งก็มาเรียนกับหนูสิ
เรียนด้วยแล้วใครจะหาเงินมาใช้มากิน อ๋อ พี่ไม่ต้องเรียนแล้ว เพราะพี่ฉลาดแล้ว
ก็ได้จะได้ฉลาดและเก่งเหมือนพ่อโป้ง
อืม
ถ้าก้อยเรียนจบเมื่อไหร่ หางานได้เงินเยอะๆเราไปตามหาแม่กันนะ
อืม พี่ว่าก่อนตามหาแม่ ตามพี่คันก่อนเถอะ เฮ้ย
อ้าววันนี้ไม่แบ่งเป็นสองส่วนเหรอ
อืม ก็มันมีใบเดียวดีน่ะ เอาไว้เป็นค่าเทอมของก้อยแล้วกัน
แล้วค่าไฟล่ะ
อืม พี่เตรียมไว้แล้วไม่ต้องห่วง
พ่อป้องไม่กินข้าวก่อนเหรอ
อ๋อ ไม่น่ะ เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปทำงานละ
ทำแต่งานงานงานน่าเบื่อจริงเมื่อไหร่จะได้เล่นบ้าง
ถ้าพี่เล่นกับก้อยแล้วใครจะซื้อข้าวซื้อขนมให้ก้อยล่ะ เดี๋ยวแม่กลับมาแม่ก็หาว่าพี่เลี้ยงน้องไม่ดีอีก
แม่ไม่มาแล้ว ปีก่อนก็ไม่มา แม่โกหก
มาสิ แม่บอกว่าปีใหม่เนี้ยแม่จะกลับมาแล้วจะเอาของขวัญมาให้เราด้วยนะ
แม่โกหก
แม่เป็นแม่นะแม่ไม่โกหกหรอกปีเนี้ยแม่ต้องมาแน่ๆ
ถ้าแม่ไม่โกหกพ่อโป้งนั่นแหละที่โกหกแม่ไม่มาแล้วแม่ทิ้งเราแล้ว แม่หน้าตาเป็นยังไงหนูก็ยังไม่รู้เลย
เป็นเด็กเป็นเล็กไปไหนมาดึก
อ่ามีตะกร้าด้วยไหนแบ่งมึงดิ ขอมึงดิ หืม หวงเหรอ
ๆมึงขายอะไรมึงว่ามีแต่เศษตังค์
อืมมีเศษแบงค์ไหมเนี่ย หืมอมละ อืม
เฮ้ยพอเดี๋ยวแม่งก็ตายพอดีอะแค่เศษตังค์
โอ้ไก่แค่เหรียญแค่ไม่กี่บาทเนี่ยแม่งงกนักเหรอ
โป้ง ตื่นได้แล้วลูก โป้ง โป้ง
พ่อโป้งพ่อโป้ง ขี้ตาเยอะขนาดเนี้ยกลับมาดึกใช่ไหมล่ะเมื่อคืน
รู้มากไปแล้วนะเราเนี่ย แล้วทำไมเมื่อคืนนอนดึก ขี้ตาเยอะเนี่ย
ก็รอพ่อโป้งไง
จริงเหรอ เดี๋ยวนี้หัดโกหกแต่เด็กเลยนะ
เย้จ๋าช่วยด้วย
ยายช่วย เออยายช่วย
จอยจอย
ไปเอาน้ำปลามาโป้ง
เอากะเพราหมูสับค่ะ
ค่ะค่ะ
พี่สองคนขโมยเงินเจ๊กั้ง
นี่นี่เลย นี่เลย ที่จะฟ้องเจ๊เหรอ เจ็บตัวแน่
ไหนพี่บอกว่าเล่นบอลแล้วเงินดี ทำไมพี่ต้องขโมยด้วยล่ะ
โหยนี่แม่ง
ถ้าเจ๊รู้อ่ะเจ๊คงเสียใจแย่เลยนะ
โห ทำตัวเป็นคนดี ซื่อสัตย์ว่างั้น
พ่อโป้งเล่นอะไรเหรอก้อยขอเล่นด้วยคนสิ
จะร้องนะ แต่ถ้ายังคิดจะปากโป้งมันชื่อแล้วก็ เจ็บตัวทั้งพี่ทั้งน้องแน่ แกก็คอยดูด้วยนะ
ป้องป้อง มากุญแจไปไขตังค์ให้เจ๊หน่อยเร็วเขามาเก็บค่าน้ำแข็งแล้ว รออยู่นะ
เป็นคนจนไม่ดีเนาะถ้าไม่จนก็ไม่ต้องทำผิด
ก็ขี้เกียจนี้ไง นอนทำงานถึงไม่รวยสักทีอ่ะ
ใครจน พวกเราออกจะรวย สมบัติเยอะแยะ
สมบัติที่ไหนนะจ๊ะยายจ๋าไม่เห็นจะมีเลย
ก็สมบัติของพ่อแกไงสมบัติวิเศษของพ่อแก
และสมบัติพ่อมันอยู่ที่ไหนนะจ๊ะยายจ๋า
ก็
อยากหาสมบัติไหมล่ะ มา มาช่วยพี่มาเดี๋ยวพี่จะพาไปหาสมบัติ ไป
สมบัติหายากจริงๆเลยเนาะยายจ๋า
โป้ง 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 เอาไปเสิร์ฟโต๊ะสี่
พรุ่งนี้วันปีใหม่แท้ๆเจ๊กั้งกันยังกักไม่ยอมปิดร้าน งั้นแป๊ะขอเป็นค่าแรงวันหยุดละกันนะเจ๊
เอ๊ะทำอะไรกันนะ ไปไหนกันหมดนะเนี่ย เออป้องป้อง เอาอาหารมาเสิร์ฟแขกหน่อยแล้ว
คราวนี้ทำไมมาเยอะขนาดนี้ล่ะ
ก็มันรีบอะเอาไป เฮ้ยไปไหนโป้งนี่เลย เอาไป จะไปไหน เอาไป ที่นี่ก็ถือว่ารู้เห็นเป็นใจแล้วนะ ถ้าคิดอยากจะฟ้องอยู่แล้วก็ ซวยกันหมดเนี่ยแหละ
เอ๊ะ นี่ ลูกค้าไม่ให้เงินฉันมาแบงค์ห้าร้อยตั้งหลายใบมันหายไปไหนเนี่ย เมื่อเช้าลูกค้าให้ไว้ตั้งเยอะแน่ นี่เก็บขโมยเงินฉันเหรอ
เปล่านะเจ๊ ฉันไม่ได้ขโมยนะเจ๊ฉันไม่เคยคิดจะขโมยเงินเจ๊เลยนะ ไอ้โป้งเลยเจ๊ ฉันเห็นกับตา มันอะขโมยเจ๊มาหลายทีแล้ว
เปล่านะครับเจ๊ โป้งไม่ได้ขโมยเงินเลยนะครับ ไม่เชื่อถามพี่จอยสิ
ว่าไงนางจอย
ฉันค้นตัวมันเองเจ๊ มานี่เลยโป้งให้ค้นเลยให้ค้นอยู่นี่นะ
อย่าทำพ่อป้องนะอย่าทำพ่อป้องนะอย่าทำพ่อป้องอย่าทำพ่อป้อง
ให้เจ๊นะ นี่ไงเจ๊
เอามานี่
ไม่ให้กุญแจบ้านของหนู
โป้ง แกทำอะไรเนี่ย แกคิดจะขโมยฉันเหรอ ข้าวบ้านนี้ไม่ได้เลี้ยงให้แกโตขึ้นมาเลยใช่ไหม เสียแรงนะ แกอยากได้เงินทำไมแกไม่บอกฉันแกพูดกับฉันดีๆฉันก็ให้แก แกขโมยฉันมากี่ครั้งแล้ว ฉันไม่เคยเลี้ยงแกให้เป็นเด็กเลว ทำไมแกถึงเลวได้ยังไงฮะ แกทำกับฉันได้ยังไงไอ้ป้อง แกรู้ไหมว่าฉันดีกับแกแค่ไหน แกคิดจะทำกุญแจปลอมคิดจะขโมยเงินฉัน ฉันไม่ยอมคนอย่างแกหรอกไอ้แปะ พามันไปบ้านไปเอาตังค์คืนมาให้หมด ไป
นี่เลยโป้งมาเอาเลย
ไปเดี๋ยวนี้เลยไปเอามา
เหรอเหรอ
มันเกินไปแล้วนะ
ฮะ
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ไอ้แปะ แกพามันขึ้นไปข้างบนนะไปลื้อทุกซอกทุกมุมเลยนะถ้าที่ไหนมีตังค์นะเอาลงมาให้ฉันนั่นนะตังค์ของฉันเอง
เจ๊ครับ ผมไม่คิดที่จะขโมยตังค์เจ๊เลยนะครับ พี่จอย บอกเจ๊ไปสิ เพราะพี่แป๊ะต่างหากที่เป็นคนขโมย
ไอ้นี่นี่ ขี้ขโมยยังโกหกอีกเหรอ น่าจะลากเข้าคุกนะเจ๊แบบเนี้ย จะไปไหน อยู่นี่แหละ
ใจก้อง อย่าให้พี่แป๊ะทำร้ายพ่อป้องเลยนะ นี่ไงเงินที่เจ๊อยากได้
ไอ้โป้งนี่เงินมากมายขนาดนี้ แกขโมยฉันทุกวันเลยใช่ไหม
เจ๊เข้าใจผิดแล้วครับเงินเนี้ย ผมทำงานหามาด้วยตัวเองเอาไว้เป็นค่าเทอมของก้อยเจ๊เชื่อผมนะครับ
พ่อป้องเขาไม่ได้ขโมย
อย่าเอาสมบัติของหลานฉันไป
อะไรเนี่ยเอามานี่นะ
นี่โป้งมา
มานี่เดี๋ยวนี้ เอามาเดี๋ยวนี้นะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตกน้ำไม่ไหลเห็นไหม
ไอ้โป้งแกมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เห็นไหมล่ะ
แกไปงมออกมาให้หมดเลยของฉันลงไป
พ่อโป้งอย่าลงไป
ไอ้โป้งแกจำไว้นะต่อไปนี้แกอย่าไปที่ร้านให้ฉันเห็นหน้าแกอีกเลยนะ ไอ้แปะกลับ
เจ๊กั้งใจร้ายเอาเงินเราไปหมดเลย ไม่มีเงินแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือแล้ว พ่อโป้งสร้อยหายไปไหน ทำไมพ่อโป้งดำนานจัง
ผมกำลังจะตาย ตายทั้งๆที่ยังไม่เคยรู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไง แต่ผมยังอยากได้ของขวัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ได้เห็นรอยยิ้มของแม่ และได้กอดแม่อีกสักครั้ง
โป้ง โป้ง โป้ง
แม่ แม่กลับมา
เขาบอกว่าเขาเป็นแม่ก็ไม่รู้เขาเป็นแม่จริงๆหรือเปล่า
โป้ง โป้งตีแม่ทำไมลูกฮะ
ทำไมแม่เพิ่งกลับมา แม่บอกให้โป้งดูน้องโป้งก็ดูไอ้ แม่บอกว่าแม่จะกลับมาตอนปีใหม่โป้งก็รอ โป้งรอแม่ทุกวันทุกวันทุกวัน แม่ไม่รักษาสัญญา
แม่ขอโทษแม่ก็อยากกลับมาแต่แม่กลับมาไม่ได้
ทำไมแม่กลับมาไม่ได้ใครจับตัวแม่ไว้เหรอ
แม่ขอโทษนะโป้งนะแม่ขอโทษนะถ้าแม่กลับมาไม่ได้จริงๆแม่กลับมาไม่ได้จริงๆนะโป้ง
พระคุ้มครอง แม่จะได้อยู่กับโป้งตลอดไป ก้อยนี่ไงแม่ของเรา
แม่ขอกอดหน่อยสิจ๊ะ ก้อย
หนูไม่รู้จักแม่หนูรู้จักแต่พ่อโป้งและยายจ๋าหนูไม่อยากกอดคนที่ไม่รู้จักหรอก
แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ ต่อจากนี้แม่จะไม่ทิ้งลูกไปไหน แม่จะเป็นแม่ที่ดี แม่สัญญา แม่สัญญา
และแม่ก็จะถักเปียสวยๆให้ก้อยทุกวันเลย
ใช่ แม่ถักเปียเก่งนะ
เขาเป็นใครนะโป้ง
<laughs>
ออกไปเลยไอ้ขี้ขโมยไอ้แปะเอาไปไปเลย
เออไปก็ได้
บ้าไอ้ขี้ขโมย
ไอ้แป๊ะ ลูกพี่กูฝากมาทวงหนี้ที่มึงไม่ยอมจ่าย บอกทีไหมเนี่ย ลากมันออกมาลากมันออกมา มามึงมานี่มานี่
โอ้ยนี่ผมเปียสวยจังเลยใครถามพี่หนูขึ้นเนี่ยวันนี้ลูก
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคะ โป้งเจ๊อะเจ๊ก็ผิดนะเจ๊ขอโทษโป้งนะที่เข้าใจโป้งผิดนะ อ่ะเจ๊ให้โป้ง
ขอบคุณครับ
ทำไมมันเยอะจังครับ ของโป้งแค่ไม่กี่พันเอง
ส่วนเอ่อที่มันเกินมาเนี่ยก็คิดว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่โป้งก็แล้วกันนะ
และของขวัญของหนูล่ะคะ
นี่ฉลาดตั้งแต่เด็กๆเลยนะเรานี่งกขี้งกรู้ไหม
ก้อย นี่ไง ของขวัญปีใหม่ของเรา
เห็นไหม สมบัติพิเศษที่ติดตัวเรามาน่ะ ตอนตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
สมบัติอีกแล้วยาย สมบัติอะไรกัน
ความดีไงลูก ความดีเป็นสมบัติที่ติดตัวเรามา ใครก็แย่งชิงไม่ได้ คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะ รู้ไหม
ครับ
เราก็มาเลี้ยงปีใหม่กันดีกว่านะ ไออันหนึ่งอาเจ๊ให้เป็นของขวัญ
ครั้งหนึ่งของขวัญที่ผมต้องการ ผมเคยได้รับมัน เคยได้เห็นรอยยิ้มแม่ และสิ่งที่ผมจำได้แม่นคือ เคยได้กอดแม่มาแล้วครั้งหนึ่ง